คุณผู้ชมถ้านับจากยุบสภา ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่ก็ สี่ เดือนแล้วนะคะที่รอการมีรัฐบาลอำนาจเต็มเข้ามาสิ่งที่พรรคเพื่อไทยแบกเอาไว้อยู่ในเวลานี้ก็คือการเดินหน้าประสานเพื่อให้แคนดิเดตจากเพื่อไทยสามารถที่จะได้รับการสนับสนุนเสียงมากเพียงพอในที่ประชุมร่วมรัฐสภา สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงค่ะแต่สิ่งสำคัญในเวลานี้ก็คือโจทย์เรื่องของมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และความเป็นก้าวไกลที่ทำให้เพื่อไทยต้องตัดสินใจอย่างไรหลังจากนี้ล้วนแต่มีความ เป็นที่จับตามองนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการดำเนินการในเวลานี้ที่เพื่อไทยก็ต้องถือเอาไว้คือ เอ็ม โอ ยู ของ แปด พรรคร่วมค่ะก้าวไกลยังอยู่พร้อมกับแนวทางเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เสียงสวที่ผ่านการโหวตสองครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่หนึ่งและการโหวตครั้งที่สองที่เป็นการเสนอชื่อคุณพิธาซ้ำได้หรือไม่เสียงของสวมีแต่จะลดลงค่ะเพื่อไทยจะต้องหาเสียงสวเพิ่มให้ได้บวกหกสิบเสียงซึ่งล่าสุดที่เช็คกับคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ยืนยันว่าตอนนี้เพื่อไทยกำลังหารือกับสวอยู่ค่ะแต่ถ้าดูจากเงื่อนไขที่สวบางคนบอกมีก้าวไกลไม่มีสวก็น่าจะหมายความว่าแนวทางในการไปประสานกับสวไม่ง่ายเลยทีเดียวแนวทางนี้กำลังเป็นที่ชัดเจนว่าฝั่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงเขาก็จะเดินตามนี้ด้วยนะคะและยังหมายถึงมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่ถึงแม้บางพรรคจะบอกว่ายังทำงานกับก้าวไกลได้แต่ต้องไม่แตะ หนึ่งร้อยสิบสอง ซึ่งถ้าดูจากการโหวตข้อบังคับ สี่สิบเอ็ด ก็เห็นแนวทางค่อนข้างชัดเจนค่ะว่าถ้าก้าวไกลยังอยู่ถึงแม้จะมาเปลี่ยนเป็นแคนดิเดตของเพื่อไทยอย่างไรซะสถานการณ์ก็คงจะยากไม่ต่างกันกับก้าวไกลสักเท่าไหร่ก็คือไปไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงค่ะท่าทีของก้าวไกลหลังจากที่แถลงข่าวกันไปเมื่อวันศุกร์และพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็ประกาศว่า ต้องมีการเสียสละเกิดขึ้นนะคะทางฝั่งของหนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงบางพรรคก็เข้ามาหารือกันกับเพื่อไทยแล้วและมีการชุมนุมเกิดขึ้นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณชัยธวัฒน์ตุลาคนเลขาธิการตุลาธนเลขาธิการของพรรคก้าวไกลค่ะก็มีความเคลื่อนไหวออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ด้วยนะคะทวีตข้อความค่ะขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้กับทางก้าวไกลยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าต่อไปแต่ไม่ได้เอ่ยถึงการขับเคลื่อนหรือการจับมือกันหลังจากนี้ที่ยังเป็นแปดพรรคร่วมกันอยู่นะคะฝั่งของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคค่ะซึ่งไปพบปะกับฐานเสียงในภาคตะวันออกทั้งที่ชลบุรีระยองจันทบุรีซึ่งก้าวไกลชนะกวาดมาแทบจะทั้งจังหวัดในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาคุณพิธาทำแฮชแท็กพิธาพบประชาชนขึ้นมาค่ะระบุถึงการไปทำงานเพื่อติดตามปัญหาของประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกไปงานสุราก้าวหน้าไปติดตามปัญหาของภาคการเกษตรน้ำแล้งผลผลิตทางการเกษตร ตอนนี้เนี่ยท่าทีคือก้าวไกลจะยังไม่ถอยไปเป็นฝ่ายค้านค่ะเปรียบเทียบสถานการณ์ในเวลานี้ว่าคือเรือที่ทั้งแปดพรรคกำลังอยู่ร่วมกันกำลังรั่วค่ะถ้า ทางเลือกที่เกิดขึ้นคือจะต้องมีคนเสียสละออกจากเรือมันจะดีหรือร้ายถ้ายังอยู่ด้วยกันแล้วซ่อมเรือให้แข็งแรงรักษาสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนก็เป็นแนวทางที่ทำได้ค่ะ
ใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ ผมบอกอย่างเดียวว่าผมไม่ยอม ถ้าเรือมันรั่ว ก็ต้องช่วยกันอุดรู ช่วยกันซ่อม ไม่ใช่มาถีบเพื่อนออกจากเรือ และไม่ถีบประชาชนออกจากเรือด้วย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าล้านเสียง สู้สองร้อยห้าสิบเสียงไม่ได้ให้มันรู้ไหม
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลายากลำบากของเพื่อไทยอยู่พอสมควรแต่ถ้าย้อนกลับไปดูต้นตอของเรื่องนี้จริงๆก็คือกติกาค่ะรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ทำให้เกิดรัฐบาลผสมสมัยการเลือกตั้งครั้งแรกพรรคอันดับหนึ่งก็คือเพื่อไทยก็เคยถูกผลักให้ไปเป็นผู้นำฝ่ายค้านมาแล้วนะคะทำให้ต้องมาดูว่าการเรียกร้องของก้าวไกลที่มันมีต้นทุนเรื่องเวลาต้องรอให้สวหมดอำนาจก็สิบเดือนแล้วเพื่อไทยจะรอโหวตให้กับคุณพิธาหรือโหวตไม่ข้ามขั้วได้หรือไม่เมื่อเทียบกับอีกฝ่ายที่ตอนนี้เขาผนึกกำลังกันอย่างแน่นแฟ้นระหว่างหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงกับสวค่ะและก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ภูมิใจไทยซึ่งมีเจ็ดสิบเอ็ดที่นั่งมีบทบาทอย่างเด่นชัดต่อคิวเป็นพรรคอันดับสามก็จริงแต่ก็มีคนฝันแปลกค่ะคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอ้างถึงความฝันเมื่อช่วงเช้าตรู่สมการที่เพื่อไทยเดินหน้าต่อมันไม่มีก้าวไกลอยู่ในนั้นแต่เป็นเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลเดิมจับมือกันทั้งๆที่แคนดิเดตสองในสามคนประกาศเอาไว้ตอนหาเสียงว่าไม่เอาเผด็จการและหัวหน้าพรรคก็ไปดีเบตบอกว่าจะต้องลาออกแน่ๆถ้าจับมือกับลุงอาจารย์สมชัยก็เลยบอกว่าในความฝันเนี่ยปรากฏว่าทั้งสามคนประกาศลาออกเพื่อไม่ให้เป็นการ พูดแล้วไม่รักษาคำพูดจากการหาเสียงที่ให้ไว้กับประชาชนนะคะ